หมาวัดเห็นผี ทอง สุนัขไทยหลังอานเฝ้าวัดเก่าแก่ตัวนี้ มีพฤติกรรมประหลาดจนชาวบ้านลือกันทั่ว มันมักจะจ้องมองความว่างเปล่าใกล้เจดีย์โบราณ แล้วเห่าหอนอย่างเกรี้ยวกราดทุกคืน ราวกับกำลังคุยกับบางสิ่ง ชาวบ้านเริ่มหวาดกลัว แต่หลวงพ่อบอกว่าทองแค่เฝ้าหวัดดี จนกระทั่งคืนหนึ่ง กล้องวงจรปิดจับภาพสยองได้ ทองไม่ได้เห่าใส่ความว่างเปล่า แต่มันกำลังสู้ สู้กับเงาดำประหลาดที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า มันกัดอากาศขาดวิ่น ราวกับต่อสู้กับศัตรูตัวฉกาจที่หมายจะทำลายเจดีย์ภาพที่เห็นทำให้ชาวบ้านผวากันทั่วหน้า ทุกคนเชื่อว่าทองเห็นผี แต่ไม่ใช่แค่นั้น ทองคือผู้พิทักษ์ตัวจริง หลวงพ่อจึงเผยความลับที่ซ่อนมานานว่า ทองไม่ใช่แค่สุนัขธรรมดา แต่มันคือวิญญาณของผู้เฒ่าที่เคยพิทักษ์เจดีย์นี้เมื่อหลายร้อยปีก่อน ท่านกลับชาติมาเกิดใหม่ เพื่อปกป้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากพลังงานชั่วร้ายที่คุกคามวัด ตั้งแต่นั้นมา ทองก็ยังคงเฝ้าเจดีย์อย่างไม่ลดละ ทุกการเห่า ทุกการจ้องมอง คือคำเตือนว่าวัดนี้มีผู้พิทักษ์ที่ไม่ใช่แค่หมาวัดธรรมดา เรื่องราวของทองทำให้ทุกคนเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพลังงานเร้นลับยังมีอยู่จริง